สวัสดีครับ วันนี้ครอบครัวติดดินแฟมิลี่จะพาทุกๆท่านไปเที่ยว ญี่ปุ่น และวันนี้พวกเราเดินทางกับ
Traveloka บินรู้อยู่สบาย บัตร krungsriboardingcard บัตรเดียวใช้ได้ทั่วโลก พร้อมกับสามารถแลกสกุลเงินได้ถึง สิบหก สกุล พร้อมกับประกันการเดินทาง SOMPO ดูแลคนไทยหัวใจญี่ปุ่นค่ะ
พอถึงสนามบินนาริตะแล้ว พวกเราเดินทางโดยรถไฟสกายไลน์ซึ่งปลายทางของพวกเราก็คือ
อุเอโนะค่ะ
ก็กำลังเดินทางไปที่พักนะครับ ก็พักอยู่ที่อูอิโนะนะครับ
และในระหว่างสองข้างทางนะคะ เราก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของประเทศญี่ปุ่น ที่สำคัญนะคะ เห็นวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นด้วยค่ะ
พอถึงสถานีปลายทางครับ ทำเอาพวกเรางงกันเลยทีเดียวครับผม เพราะว่าพวกเราลงผิดสถานีครับ ก็เลยหาวิธีแก้ปัญหาครับ
แล้วเขาเรียกแท็กซี่ยังไงที่เนี่ย Stop
แล้วเราก็ขึ้นแท็กซี่มานะคะ ใช้เวลาการเดินทางจากสถานีที่เราลงผิดป้ายนะคะ มาถึงโรงแรมนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
Can? Oh, okay. Thank you so much.
พวกเราใช้บัตร krungsriboardingcard ในการจ่ายค่าแท็กซี่ และก็ค่าที่พักครับ
สำหรับห้องพักของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นห้องพักในเครือของ เอ พี เอ ค่ะ
ว้าว
ต้องมีอันนี้ด้วยนะ เออตัวชุด ตัวชุด
คีบขึ้นมาดิ
มันเปรี้ยวมากเลยนะ
เช้าของวันที่สองของการอยู่ญี่ปุ่นของพวกเรา ใกล้ๆที่พักของพวกเรา มีสถานที่ช้อปปิ้งและที่ซื้อของฝาก นั่นก็คือ
ตึกทาเคยะค่ะ หรือคนไทยรู้จักกันดี ตึกม่วงค่ะ
และหลังจากนั้นพวกเราไปเที่ยวต่อกันที่วัดเซนโซจิ ที่มีหลายๆชื่อที่คนนิยมเรียกขานกันทั้งวัดอาซากุสะ หรือวัดโคมแดง
และเป็นวัดใหญ่ในย่านอาซากุสะ เป็นหนึ่งในวัดที่เก่าแก่ และเป็นที่นิยมมากที่สุดวัดหนึ่งของเมืองโตเกียวค่ะ มีถนนนากามิเซะที่เป็นถนนยาวเข้าสู่พื้นที่ภายในวัด เต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครไม่รู้จักวัดนี้แน่นอนค่ะ
หลังจากนั้นพวกเรานั่งรถไฟไปที่ตลาดอเมโยโกะ ซึ่งตั้งอยู่ในย่านอูเอโนะ นับเป็นตลาดที่ฮอตฮิตในเมืองโตเกียวเลยทีเดียวครับ
และจุดเด่นของตลาดแห่งนี้มีสินค้ามากมายให้เราได้เลือกช็อปกัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้และร้านอาหารญี่ปุ่น อย่างราเมง ซูชิ และอื่นๆอีกมากมายให้เราได้เลือกทานกันค่ะ
นี่ก็มีของผู้ใหญ่ด้วยนะ ป้าป้าปวดขาดิ
ใช่
ก็ก็ก็มาฉีดฉีดขาเลย
ใช่ เม็ดฝน อืม โบกมือหน่อย เก่งมากหนูจะไปไหนลูก
ไปดูไฟ
ไปดู
ดูไฟ
ดูไฟเหรอ และวันนี้พวกเรามาเที่ยวที่เทียมแลบเพลเน็ตโตเกียว ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะดิจิทัล และเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโตเกียว ตั้งอยู่ในย่านโทโยสุ เขตโคโต
ที่นี่จะพาทุกคนไปสำรวจโลก แห่งศิลปะของการมองเห็น
อันนี้เหมือนอยู่ในอวกาศ
การได้ยิน และการสัมผัส
เหมือนอยู่ในหลุมดำ
แล้วเราก็ไปถ่ายรูปกับพี่ฮาจิงโกะ สุนัขผู้ซื่อสัตย์ที่ห้าแยกชิบูย่า ห้าแยกชิบูย่าเป็นย่านธุรกิจสำคัญของโตเกียว ซึ่งว่ากันว่าสถานที่ที่มีความพลุกพล่านมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
จุดที่สามารถมองเห็นเมืองโตเกียวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ที่นี่เลยค่ะ โตเกียวสกายทรี
เม็ดฝนอยู่ตรงไหนเม็ดฝน
และที่อีกแห่งหนึ่งที่นักช็อปไม่ควรพลาด นั่นก็คือย่านชินจุกุครับ
ถึงห้องพักแล้ว
ห้องพักสวยไหม
พักไฟแต่มีห้องห้องน้ำด้วยนะ
มีห้องน้ำด้วยเหรอ
ใช่
ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
มีอ่างน้ำ
อ่างน้ำใหญ่ไหม
อ่างน้ำใหญ่ก็จะตบน้ำนี่คือ่
ใช
ก็ก็จะตบน้ำไม่ใช่เหรอ
ใช่อันนี้แบบชิแบบผู้หญิงของผู้หญิง
หาผู้หญิงขอ่งของผู้ใหญ่เออ
ใช
ป๊าป๊าเป็นผู้ใหญ่ แล้วพี่ออกไปยังไง นี่ของป๊าป๊า นี่ของป๊าป๊านะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เราจะกินพร้อมกันเลย
ชินจุกุนอกจากจะเป็นย่านที่ถูกใจนักช็อปแล้ว ยังเป็นย่านที่ถูกใจนักถ่ายรูปด้วยค่ะ เพราะมีทั้งป้ายไฟและสีสันมากมาย ให้เราได้ถ่ายรูปค่ะ
และอีกที่หนึ่งที่เม็ดฝนอยากไปซื้อของฝากให้น้อง นั่นก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์คาเฟ่ครับ
นี่อันนี้มัน ของบอม
อ๋อเหรอ
ใช่
และถึงวันที่พวกเราต้องเดินทางกลับ เราเดินทางด้วยรถไฟ เพื่อไปเมืองนาริตะ
ไม่พ่อไม่แข็งเนี่ย โอเค อากาศดีมากเลย
ก่อนขึ้นเครื่อง เรามีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าพี่เอ มาพร้อมกับลูกสาว เพื่อพาพวกเราไปเที่ยวที่เมืองนาริตะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ พี่เอพาเรามาทานอาหารง่ายๆ ข้าวหน้าเนื้อค่ะ
อิ่มท้องแล้ว ไกด์ของเราก็พาไปดูไปช็อป ที่ร้านสินค้ามือสองที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งข้างในมีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม อุปกรณ์แคมปิ้ง ของตกแต่งบ้าน รวมถึงเสื้อผ้า และก็นี่เลยครับ มุมโปรดของคุณพ่อครับ มุมดนตรี ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ เอฟเฟกต์ เบส กีตาร์โปร่ง ตู้แอมป์ รวมอยู่ที่นี่หมดครับ
และสถานที่ท่องเที่ยวส่งท้ายของเราในทริปนี้ คือวัดนาริตะซันชินโซจิ เป็นวัดพุทธที่ตั้งอยู่ในเมืองนาริตะ จังหวัดชิบะค่ะ
ว่ากันว่าสามวันแรกของปี จะมีผู้ศรัทธาจากทุกทั่วสารทิศ มาสักการะที่วัดนี้ไม่ต่ำกว่า สามล้านกว่าคนครับสำหรับทริปนี้ ครอบครัวติดดินแฟมิลี่ ขอขอบคุณ Traveloka บินหรูอยู่สบาย
ขอบคุณบัตร krungsriboardingcard บัตรเดียวเที่ยวได้ทั่วโลก
และขอบคุณ SOMPO ประกันการเดินทาง ดูแลคนไทยหัวใจญี่ปุ่น